โอเคโอเค <laughs>
ตรงนี้ของจริงอยู่ที่
ลำนี้ เป็น Easy big ไม่ต้องพุ่งไม่ต้องพุ่งไม่ต้องพุ่ง ปล่อยธรรมดาปล่อยธรรมดาปล่อยธรรมดาไม่ต้องพุ่ง ไอ้นนท์ โครงสร้างไม้ อ่อนกันไปเด็กยังไม่รู้วิธีการปล่อยบางคนก็พุ่ง พอพุ่งก็หัก ค่อนข้างมีลมวันนี้ครับปล่อยไป จับหมุนอย่าจับนะลูก จับหมุนใช้มือหมุนอย่าเอาโจตัวหมุนสิ จับตรงหัวจุกมันสิ อันนี้เสาหน้าลงมาเสาหน้าแล้วเพราะหางกระดกมากเกินไป อย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าพุ่งลูกปล่อยธรรมดาปล่อยธรรมดา ปล่อยธรรมดาอย่าพุ่งมัน
มันโค้งครับ
เนี่ยอาจารย์ดูสิ ตอนแรกอย่าเพิ่งบังคับให้มันโค้ง เฉียงเฉียงหน่อยนักเรียนเฉียงเฉียงมันหน่อย
ได้เรียงอ่ะ อีนี่ อ้าวอีนี่
วันนี้ลมนิดนึง ลม ปล่อยเฉียงเฉียงลมลูกจับจุกมันลูกจับจุกตรงหัวมันจับจุกเดี๋ยวมันจะหัก ครับครับ ลำมีลำบินดีใช้ได้อยู่หลายลำครับ แต่วันนี้ค่อนข้างจะลม อย่าพุ่งนะลูกอย่าพุ่งปล่อยธรรมดาก็ไปลูก
เลิกเป็นไงไม่รู้แล้วล่ะ
หางบิดทำหางตรงๆล่อเสาหน้าลงนิดนึง เวลาปล่อยอย่าพุ่งนะครับปล่อยธรรมดาปล่อยธรรมดามันก็ไปแล้ว ให้พระพัดหมุนก่อนค่อยปล่อยหมุนก่อน ครับครับครับ จะมีลมนิดนึง ลำนั้นเวลาปล่อยลมมันไปทางโน้นใช่ไหมครับให้ปล่อยทางนี้ให้มันลมหอบทางโน้น อย่าปล่อยปะทะลมมากเดี๋ยวมันจะ เครื่องมันจะเชิดขึ้น ไม่ต้องพุ่งครับไม่ต้องพุ่ง ปล่อยธรรมดาก็ไป